สวัสดีครับคุณชื่ออะไรผมชื่อ หัวผัดชุย
ไหนอะหัวพัดช่วย
อ้าว น่าทำไร
ชื่อหัวพัดช่วย
ฉันกำลัง ปล่อยเงินนะสิเดี๋ยวหมีมันก็เจอหรอกอ้าวขอโทษครับขอโทษครับเก็บกันแล้วครับ อันนี้เก็บแล้วครับดีมากแล้วทำไมคุณยังไม่เก็บไอเทมของคุณเลยครับพอยิงธงออกมา มันก็หมีก็ตามธงคุณมาสิครับ รู้ได้ไงวะ เดี๋ยว ฉันเห็นเงินที่เท้านายนะ ไหนอะมองลงไปข้างล่างสิ
มาสับใหญ่ดูเปล่า
อาจื๋ยจริงด้วยมีเงินอยู่ที่เท้าผมจริงๆไม่นะสวยเลยไงฉันเห็นไฟสีแดงด้านหลังด้วย
มาสับใหญ่ สับเล็บไม่ใช่
ต้องเป็นหมีแน่ๆเลยสวยแล้ว หนีก่อนนะทีนี้ <coughs> หมีมันมาแล้วตายแน่แล้ว
เอาขน